สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับผมกับพวกเราร้านเฮงซาวไลท์นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมเราจะมาอัปเดตสินค้านะครับผมที่เข้ามาใหม่ อันนี้สินค้าเราเข้าหลายรายการนะครับผม ก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมฝากพี่ๆกดติดตามนะครับผม การกดติดตามมันดีไง ผมบอกทุกคลิปเหมือนเดิมนะครับผมการกดติดตามก็ หมายถึงว่าถ้าพี่กดติดตามทางช่องร้านนะครับผมเวลาผมทำคลิปใหม่ปุ๊บมันก็จะไปเด้งหน้า YouTube ของพี่ๆนะครับผม พี่ๆก็ จะได้ดูสินค้าที่ถูกก่อนใครเพื่อนนะครับผม ร้านเฮงซาวไลท์นะครับผมซื้อขายแลกเปลี่ยนเครื่องเสียงกลางแจ้งไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองนะครับผมพี่ๆท่านไหนต้องการจะขายเครื่องเสียงนะครับผมก็สามารถ add ไลน์ ID ตามเบอร์โทรที่ผมขึ้นให้อยู่ตอนนี้นะครับผม add ไลน์ส่งรูปภาพมาตีประเมินราคา แต่ว่าทางร้านก็จะให้พี่ๆเปิดราคามาก่อนนะครับผมว่าเราจะขายราคาในใจเราเท่าไหร่นะครับผม ร้านเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมมีแต่โอนและส่งนะครับผมอ่ะมาชมสินค้ากันเลยนะครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงบีบเวลาให้มันน้อยลงเหมือนเดิมนะครับผม อันดับแรกเรามาดูตู้ลำโพงนะครับผม ตู้ลำโพง W108L นะครับผม จากค่าย RM Tech นะครับผม ตัวนี้ผมบอกเลยว่าเป็นตัว มาตรฐานอีกตัวนะครับผมถึงจะเป็น108แต่เสียงที่ออกมานี่โอ้ไม่ธรรมดานะครับผม รูปร่างหน้าตาก็สวยนะครับผมตัวนี้ เป็น 108L RM Tech นะครับผมสมัยก่อนนี่ผมไปซื้อยันมันหม้อนะตัวนี้ <laughs> นะครับผมชอบมาก ผมไปซื้อยันมันหม้อนะครับผมชอบมากนี่ตุ้น 108L แต่ก่อนมี120 108นะครับผมแต่ตัวนี้มันจะสวยเขาน่าจะใช้เครื่องตัดนะครับผมงานเขาออกมาดี ตู้นี้เป็นตู้ไม้อัดแท้นะครับผมนะ เป็นไม้อัดแท้นะครับผม ข้างบนก็จะมีสีหลุดร่อนนิดหน่อยนะครับผมไม่ใช่สีหลุดร่อนนะครับผมจะเป็น ไม้ร่อนนิดหน่อยนะครับผมแต่ไม่เป็นไรเราไปโปได้ไปทำสีใหม่ได้ แต่เนื้อก็ยังแน่นๆอยู่นะครับผมไม้ยังแน่นอยู่นะครับ ตัวนี้ ข้างในนะครับผมข้างในจะเป็นดอกนะครับผม อบอ้อมนะครับผมอบอ้อมรุ่น 4808 นะครับผม ตัวนี้ผมขอขายพร้อมดอกแล้วกันนะครับผม ตัว 108L ของใหม่ยังมีขายอยู่นะครับผม ผมไปสืบราคามาแล้ว <laughs> นะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้ขายเหมือนราคาของใหม่แล้วกันนะครับผมด้านหลังนะครับผมเดี๋ยวชมด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับผมเนี่ย
ทำไมให้หนูเยอะจังเลย
ด้านหลังก็มีสายไว้ให้นะครับผมถ้าใครไม่ชอบก็ไปเปลี่ยน เป็นสเปคคอนได้นะครับผมเนี่ย
ในบาทที่บาท
อันนี้สีเขาไม่ได้ทาหมดนะครับผมอันนี้เป็นสีออกไม่ใช่ไม้ร่อนนะครับผมเป็นสีออกนะครับผม ตู้ W นะครับผม 108L จากค่าย IMTech นะครับผมเป็นไม้อัดแท้ตู้นี้เราขอขายพร้อมดอกแล้วกันนะครับผม ราคานะครับผม คู่นี้ผมขายแค่เอาพร้อมดอกไปเลยนะครับผมเอาพร้อมดอกไปเลย พร้อมดอกเอาไปเลยคู่ละ 5,999 บาทนะครับผมคู่ละขายเป็นคู่นะครับ ยกคู่ไปเลย2ใบพร้อมดอก ไอใบละ 2,999 บาทนะครับผม ใบละ 2,999 บาท คู่หนึ่งก็เอาแค่ 5,999 บาทนะครับผมโอเคนะครับผม อ่ะถัดมานะครับผม มาชม Power Amp ยอดฮิตติดตลาดนะครับผม ความเป็นอมตะก็ยังคงอยู่ของระบบ MOSFET นะครับผม ตัวนี้เป็น Power Amp Music Sound นะครับผม Music Sound รุ่น PA 1000นะครับผม PA 1000 MOSFET เฟสจานบินนะครับผม ตัวนี้สภาพ บอกเลยว่าเดิมๆนะครับผม มนต์ขลังแห่ง MOSFET นะครับผม MOSFET ขึ้นชื่อเรื่อง ยิ่งร้อนยิ่งแรงนะครับผม <laughs> นะครับผม มาชมข้างในกันครับผม ตัวนี้สภาพนี้ผมบอกเลยว่าหายากนะครับผมสภาพนี้ เดิมๆนะครับผม เนี่ยนะครับผม เป็น MOSFET นะครับผมเบอร์ BZ 901 กับ BZ 906 นะครับผมนี่แหละ เฟสยังขาวๆนะครับผม วงจรอะไรต่างๆ นี่ก็ยังเดิมๆ คาปาแท่ง barrier นะครับผม ไดโอดอะไรต่างๆ ก็ เดิมนะครับผมบอกแล้วว่าเดิมนะครับผม นี่แหละ สวยนะครับ ด้านหลังเนี่ย นี่ครับด้านหลังจะประมาณนี้นะครับผมด้านหลัง แน่นะครับผม ด้านหลัง สวยงามนะครับ มีโค้ดบอกด้วยว่าวันที่เท่าไหร่นะครับผมบอกหมดนะครับผม นี่แหละ สวยครับ MOSFET พี่ท่านไหนชอบสไตล์ MOSFET นะครับผมเนี่ย แม้แต่ไฟอะไรก็ยังเดิมๆอยู่นะครับผมนี่ใช่ไหม สวยครับ ไม่ธรรมดานะครับผม ตัวเครื่องขนาด CU นะครับผมลึกประมาณ 21 นะครับผมนะครับผม Music Sound นะครับผมรุ่น PA 1000นะครับผมขับ 18 ข้างละ 2 โครงหล่อสบายๆนะครับผมตัวนี้ เดิมๆสภาพสวยเราขายแค่ราคานะครับผมเอาราคาเข้าพรรษาเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้อยู่แค่ 11,000 บาทนะครับผม 11,000 บาทกับสภาพเดิมๆ ใครชอบ MOSFET นะครับผมจัดได้เลยนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็น Power Amp Sinjiva นะครับผม Sinjiva รุ่น S 5000 ตัวนี้ก็เดิมๆอาจจะมีตำหนิตรง สีพ่นฝาหลังมาใหม่นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวมาดูชมข้างในกันนะครับผม
แปรงฟันไหม แปรงฟันไหมไม่หาแปรงฟัน
นี่นะครับผม ข้างในนะครับผมมาชมกันนะครับ ข้างในก็เดิมๆอยู่นะครับผมนี่แหละ สภาพสวย ตัวนี้เป็นรุ่น S 5000นะครับผมเขาจะมีรุ่น S 2000 S 2400 S 3600แล้วก็ S 5000นะครับผมนี่แหละตระกูลนี้นะครับผม สวยๆกันเลยนะครับ550 วัตต์คูณ 2 ที่4โอห์ม ตระกูลนี้ผมแนะนำให้ไปขับกลางแหลมแล้วกันนะครับผมบอกเลยว่าเสียงใสซิบนะครับตัวนี้ ความละเอียดของเสียงนี้เทียบเท่ากับโอ้ อาจจะไม่ถึง 100% ก็ยังได้ประมาณ80แล้วกันนะกับยามาฮ่าเนาะเสียงใสซิเหมือนกันใสเลยครับตัวนี้ผมบอกเลยนะครับ หรือว่าพี่ท่านไหนจะเอาไปขับเบียด15ก็ได้ ได้หมดนะครับผมตามกำลังขับของแอมนะครับผม ซินจิว่า S5000 นะครับผมเครื่องสวยๆเดิมๆยังไม่เคยผ่านการซ่อม ตัวนี้เราขายกันแค่ราคา เหมือนเดิมครับผมราคาเข้าภาษาเอา 4,500 นะครับผม 4,500 บาทถ้าหน้างานก็ปาเข้าไปนู่นแหละครับผม 5,500 6,000อันนี้วันนี้เราขายกันแค่ราคา 4,500 บาทนะครับผม ถัดมานะครับผมเอาของถูกสักตัวแล้วกันนะครับผม <coughs> เป็น power amp มันบ้านนะครับผมแต่ก็ไม่ถึงกับบ้านนะครับผมผมลองดูแล้วโอ้มันแรงได้ใจเหมือนกันนะครับผมตัวนี้ เป็นยี่ห้อ PK Sound นะครับผมรุ่น PC 450 นะครับผม เดี๋ยวมาดูข้างในกันครับผมตัวนี้เป็นแอม MOSFET นะครับผม ตัวนี้เป็น MOSFET นะครับผม บอร์ด MOSFET แน่นอนนะครับผมจะเป็นเฟสดำนะครับผมตัวนี้ sink ด้านนอกนะครับผมมีพัดลมให้ด้วยนะครับผม ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่ด้านหลังนะครับผมด้านหลังมีสวิตช์ปิดพัดลมได้ด้วยนะครับผมมีที่เสียบปลั๊กไฟ มีที่ตัวจ่ายลำโพงแล้วก็ input เป็นแบบ jack phone แล้วก็ตัวกด โหมดนะครับผม สเตอริโอ parallel bridge นะครับผม สำหรับ PK นะครับผมรุ่น PC 450 วัตต์กำลังขับอยู่ที่450 วัตต์คูณ 2 ที่ 4 โอห์มสามารถขับ 15 นิ้วนะครับผม 12 นิ้วข้างละ 2 ได้สบายๆ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าแรงเทียบเท่าโปร 2005 ตัวนี้แรงกว่าครับผมบอกอย่างนี้แล้วกันนะครับผมโปร 2005 ยูโรเซกนะครับผมตัวนี้แรงกว่าแน่นอนสไตล์ MOSFET นะครับผมเสียงจัดจ้านPK Sound นะครับผม PC 450 เราขายแค่ราคา 3,500 บาท 3,500 บาท ถ้าราคานี้นี่ผมให้เทียบเลยนะครับผมความแรง อ่ะโอเคนะครับผม ถัดมานะครับผม เป็น Power Amp Cloud นะครับผม เป็น Power Amp Cloud ลูกค้ายืนยันว่าเป็นของแท้นะครับผมตัวนี้เป็นรุ่น LPS 800 นะครับผมนี่แหละ คาวรุ่น LPS 800อ่ะมาชมข้างในกัน นี่นะครับผม ลูกค้าย้ำว่าเป็นของแท้นะครับผมเนี่ย ดูจากโค้ดนะครับผมโค้ด นะครับโค้ด ตัวนี้ก็จะมีตำหนิก็ไม่มากนะครับผมคือ พัดลมนะครับผมตัวนี้ลูกค้าเปลี่ยนพัดลมมาเนื่องจากตัวเดิมมันสึกล้อไปนะครับผมเสียเปลี่ยนพัดลมมาก็เลยต้องใช้ไฟ 12 โวลต์เขาก็เลยเอาอะแดปเตอร์มาวางไว้ข้างในนะครับผมเพื่อจะได้จ่ายไปให้ไฟไปให้กับพัดลมนะครับผมแต่เสียงก็เหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับผมนี่แหละขาปลาสีลูกนะครับผม นี่แหละด้านข้างนะครับผม นี่ครับสภาพ ค่าขยายก็เดิมอยู่นะครับผม ตัวนี้ขับ15 12 นิ้วได้ข้างละ2เหมือนกันนะครับผมด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่แหละครับโค้ดนะครับผมนี่โค้ดนะครับผม นี่ LPS 800นะครับ สำหรับนะครับผมข้าวนะครับผมรุ่น LPS 800 เครื่องใช้งานได้ปกติภาคขยายเดิมเสียงใสซิบเหมือนกันครับตามสไตล์ข้าวนะครับผม ตัวนี้เราขายแค่ราคา 4,500 บาทนะครับผมเอาราคาเข้าภาษาไปเลยข้าวนะข้าวแท้ด้วย <laughs> ขาย 4,500 บาทนะครับผมอ่ะเอาแค่นั้นแหละครับผมไม่ต้องไปขายแพงนะครับผม อ่ะปิดท้ายกันเลยนะครับผมวันนี้เวลายืดยาวมาเป็น10 นาทีอ่ะโอเคครับ แหลมนะครับผม กล่องแหลม กล่องละหัวนะครับผมข้างหลังก็เนี่ยสเปคคอนมีให้หมดนะครับผมกล่องเป็นไม้ MDF นะครับผมตัวนี้เราขายกันแค่คู่ละ900 บาทนะครับผมกล่องละ450 บาทนะ แล้วก็เบส15 นิ้วเกบินนะครับผมตัวนี้เป็นตู้เบส15 นิ้วเกบินมีอยู่1คู่ พร้อมดอกนะครับผมดอกใช้งานได้ปกติสภาพตามนี้เลยนะครับผมเกบิน15นะครับด้านข้างนี่ครับด้านข้าง ด้านหลังนะครับผม ด้านหลังนี่นะครับผมด้านหลัง นี่นะครับผมสเปคคอนอย่างดีนะครับผม ตัวนี้ขายตู้พร้อมดอกนะครับผม15 นิ้วเกบิน15 นิ้วตู้พร้อมดอกเสียงตึ๊บแน่นอนนะครับผมรับประกันให้ว่าเสียงดีนะครับ ตัวนี้เราขายแค่คู่ละนะครับผมเอาเป็นคู่ ขายคู่ละ 2,500 บาทนะครับผมซีเกบิน15 นิ้วพร้อมดอกคู่ละ 2,500 บาท โอเคนะครับผมพี่ๆท่านไหนสนใจสินค้าตัวไหน ก็สอบถามเติมตามเบอร์โทรที่ผมขึ้นให้ก่อนคลิปแล้วกันนะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ให้เกียรติเข้ามารับชมในคลิปวิดีโอของทางร้านนะครับผมเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าว่าเราจะมาอัปเดตเป็นสินค้าตัวไหนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมขอบคุณครับ